ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติ เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เช้านี้ครับ เช้านี้ผมก็ได้ไปว่ายน้ำประมาณ 9 โมงเช้าครับ วันนี้เราทำไมไปสาย เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นครับ วันนี้อากาศเย็น มีลมด้วยครับ เราก็เลย ไปประมาณ 9 โมงเช้า ปกติเราไป 7 โมง 8 โมง ก็เป็นตามพิธีคาดหมายก็คือวันที่ 15 กันยายน ก็คือกลางเดือนนี้เราจะเป็น มันจะยากมากที่จะว่ายน้ำ เพราะว่าอากาศมันเย็นครับ อากาศมันเย็น แล้วก็น้ำมันก็เย็น โอกาสที่จะว่ายน้ำก็คงวันนี้วันสุดท้ายเนาะ ก็ เราไปถึงที่บีชที่ว่ายน้ำก็ ราวๆ 9 โมง จะ 10 โมงแล้วครับ ประมาณ 9 โมง 42 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็ว่ายน้ำประมาณ น่าจะไม่เกิน 15 นาทีครับ เพราะว่ามันหนาวมากครับ เราก็เลย ว่ายได้ ตามที่เรา สามารถว่ายได้ เพราะว่ามันหนาวมาก ก็ ดูสภาพแล้วน่าจะเป็นวันนี้วันสุดท้ายในการว่ายน้ำครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณจะเที่ยงวันครับ จะเที่ยงวัน แล้ว มีลมครับ มีลมแต่แดดครับ แดดมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่ครับ มันยังเย็นอยู่ครับ เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปครับ โดย ตั้งแต่วันนี้ไปครับ มันก็จะอากาศก็จะเย็นลงเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าวันศุกร์มั้งครับ วันศุกร์อาจจะมีฝนบ้างอะไรประมาณนี้ครับ สลับกันไป ครับวันนี้รายการธรรมะธรรมชาติอาจารย์วันจะมาพูดเรื่องอะไร วันนี้ก็วันที่ 15 เนาะ วันที่ 15 กันยายนแล้วครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางสำหรับอาจารย์วันที่จะปฏิบัติวันที่ 1 ถึง 30 กันยายน วันนี้วันที่ 15 แล้วก็ครึ่งวัน สังเกตว่าเมื่อวานครับ เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าจิตเขาแบบ ทุกครั้งที่ผมปฏิบัติครับ 19 วันเนี่ย ตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาประมาณวันที่ 14 จิตเขาก็จะเริ่มแบบหงุดหงิด จิตเขาก็จะมีความรู้สึกว่าโดนบังคับ เพราะว่าจิตเขาอะปกติ เราจะดูข่าวใช่ไหม เราจะดูข่าวการเมือง เราจะดูข่าวนู่นนี่นั่น แล้วทีนี้พอเราไม่ได้ดูมันรู้สึกว่าฉันอยากดูอะไรประมาณนี้ครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ฝันแปลกๆครับ ปกติแล้ว จะฝันอะไรที่มันไม่ค่อยรุนแรงครับ แต่เมื่อคืนนี้ฝันว่าเราไปด่าคนอื่นเขาแรงมาก แสดงว่าจิต เหมือนจิตโดนบังคับ จิตไม่มีทางออก จิตก็เลยไปแสดงออกทางความฝันอะไรประมาณนี้ครับ มัน มัน ลักษณะผมว่าผมก็บังคับจิตนะครับ บังคับจิตตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องการใช้โทรศัพท์ครับ การใช้โทรศัพท์ผมก็พยายามครับ พยายามที่จะ เป็นไปตามข้อตกลงของตัวเองที่ได้อธิษฐานจิตไว้ที่ได้ตั้งปณิธานไว้ครับ ก็พยายามให้ดีที่สุดนะ แต่ว่า ผมก็ อยากจะทำให้ดีที่สุดตามที่ตัวเองได้ กล่าววาจาไว้อะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมโดยภาพรวมผมก็ให้คะแนนตัวเองเนาะประมาณ เอาอะไรสั้นๆประมาณ ให้ 80% เพราะว่าทุกครั้งที่ปฏิบัติแต่ละวันมันก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเหมือนกับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับ เช่น เข้าไปในคางเข้าไปในไหล่จิตเข้าไปในไหล่จิตเข้าไปใน หลังมืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เวลาพิจารณาอะไรนะขนตาอะไรประมาณ พิจารณาขนคิ้ว ก็เหมือนกับว่าคิ้ว แรกๆก็คือคิ้วบางๆ กลายเป็นลักษณะที่2คิ้วหนาดกดำอันที่3ก็คือ คิ้วสีขาวเหมือนคิ้วหงอกอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นการ พิจารณาของจิต ที่ให้รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับผมว่า ก็ คือบางทีเป็นจิตไปดึงเล็บออกมาอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ คือผมมีความรู้สึกว่าจิตเขาอยากรู้ครับอยากรู้ว่าใต้เนื้อใต้หนังมันมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับจริงๆแล้วเขา จิตเขาค้นหาคำตอบครับ จิตเขาค้นหาคำตอบเราก็ต้องให้คำตอบเขาให้ได้การที่จะให้คำตอบจิตให้ได้เราก็ต้องพิจารณาให้มากคุยให้มากพิจารณาให้มาก ถ้าเราไม่มีคำตอบให้เขาเขาก็ จะไม่ยอมรับครับเขาก็จะไม่ยอมรับว่าร่างกายไม่ใช่ของเรานะร่างกายเดี๋ยวมันก็เน่าก็เหม็น อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเราดูมากๆพิจารณาให้มากเขาจิตเขาก็จะได้รับคำตอบ ว่าจริงๆแล้วร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา เราจะอะไรนักหนาในชีวิตนี้ แล้วระยะเวลาที่เราจะอยู่ในโลกนี้มันก็ไม่ได้ยาวนานอะไรประมาณนี้ครับก็คงไม่เกิน100 ปีเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่อย่างผมเนี่ย49จะ50แล้ว ก็ครึ่งคนมาแล้วครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่จุดมุ่งหมายในชีวิตก็เปลี่ยนไปครับจุดมุ่งหมายของชีวิตก็คือทำยังไงก็ได้อยาก จะได้ปฏิบัติธรรมให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้ครับก็ เรื่องเวลาครับเรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ผมก็ถือว่ามีโอกาสเนาะ มาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่อเมริกามีโอกาส ได้ปฏิบัติธรรม มีเวลาปฏิบัติธรรมเต็มที่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ต้องรีบปฏิบัติครับที่ต้องศึกษาค้นคว้าลงมือปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผล จากที่ได้ศึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญ ทิคินายโยท่านได้แสดงธรรมท่านได้ ตอบปัญหา แล้ว เหมือนกับว่าเราได้เป็นศิษย์ของท่านอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เรามีความรู้ทำให้เราเข้าใจครับ คือตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะ ให้ราคะโทสะโมหะของเรามันสิ้นไป คือเรารู้แล้ววิธีการแต่ว่าการปฏิบัติของเรามันยังไม่ถึงครับมันค่อยๆตามลำดับขั้นตอนคบสัตบุรุษ ได้ฟังธรรมของท่าน แล้วเกิดความเชื่อความศรัทธาแล้วเกิดโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการก็คือมีกลอุบายมีวิธีที่จะหลอกล่อให้จิตอยู่ในกายให้ได้มากที่สุดก็คือได้เจริญสติปัฏฐานสี่ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับเพราะว่าแก่นของธรรมะคือมรรคใช่ไหมครับ มรรคมีองค์8ก็ข้อที่7ก็สำคัญก็คือ สัมมาสติครับสัมมาสติก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ก็ผมพยายามศึกษาพยายามค้นคว้าแล้วก็ลงมือปฏิบัติแล้วก็สร้างกรอบเวลาให้กับตัวเองโดยเฉพาะการอธิษฐานจิตเพื่อที่อยากจะได้มีเวลา ในการปฏิบัติธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่อธิษฐานจิตก็เป็นจริงครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากมีเวลาปฏิบัติมันก็เป็นจริงครับเพราะฉะนั้นผมก็อยาก มาเล่าครับ มาเล่าให้กัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนฟังว่าอาจารย์วันทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมก็หวังว่า รายการธรรมะธรรมชาติก็จะเป็นประโยชน์เนาะเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรทุกท่านเป็นแนวทางเป็น แรงบันดาลใจประมาณนี้ครับเพราะว่า คนส่วนมากก็จะรู้อาจารย์วันเนเจอร์ธรรมชาติแล้วเป็นคนที่กิเลสก็ ไม่ต่างคนปกตินะครับกิเลสก็เยอะเลยประมาณนี้พอมาทางนี้ได้มันก็แบบ มันเปลี่ยนไปครับเหมือนกับเราเกิดใหม่เนาะเราเกิดใหม่คือเราเกิดทางธรรมครับ เรามีพ่อแม่คนเดียวกันคือพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเป็นพ่อแม่ทางธรรมของเรา แล้วเราก็ ต้องอยู่ในเส้นทางนี้ไปตลอด เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่มันสวนกับทางโลกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับทางโลกเราจะทำตรงข้าม เราต้องบังคับตัวเองให้ได้เราต้องบังคับจิตให้ได้ จิตเขาเกิดการเรียนรู้ครับเขาก็จะมีการเรียนรู้เขาก็จะมีพัฒนามีการปรับตัว แต่ว่าแรกๆก็ยากครับแรกๆมันก็ยากมากที่เราจะปรับ บังคับจิตได้ตอนนี้จิตผมก็ยัง <laughs> บางทีเขาก็ไม่ยอมครับบางทีเขาก็ไม่ยอมเขาก็ดื้อเหมือนกันครับ มีผู้หญิงท่านหนึ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็ผู้หญิงท่านนี้ท่านบอกว่าปฏิบัติมาแล้ว 7-8 ปี 3 ปีแรกนี่จะยากมากพอหลังจากนั้นก็ จิตเขาก็มีการยอมรับเขาก็ รู้สึกรู้ รู้วิธีครับ รู้วิธียังไงที่จะให้จิตอยู่ในกาย จิตเขาก็รู้หน้าที่ของเขาอะไรประมาณนี้ครับ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่เป็นคำพูดของที่เราให้คำนิยามของพุทธองค์ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิก ผู้รู้นี้ท่านเป็นผู้รู้ครับ แต่ว่าเราเป็นผู้รู้ตาม ผู้รู้ผู้ตื่น ตื่นนี้ผมตื่นหรือยัง ผมก็พยายามตื่นครับ ตื่นรู้ครับ ตื่นรู้ ผู้เบิกบาน มันน่า คำว่าเบิกบานมันน่าจะหลังโน่นครับ 7-8 ปีไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ในขั้นของรู้ตามอยู่ครับ ครับ การรู้ตามนี้ทำไงถึงจะ ทำยังไงถึงจะรู้ตามแบบละเอียด รู้ตามให้ใกล้เคียงมากที่สุด รู้ตามคำสอนของท่าน พระธรรมคำสั่งสอนของท่านให้ลึกซึ้ง ให้ชัดเจน ให้เข้าใจ แล้วปฏิบัติแล้วเกิดมรรคเกิดผล จากที่ผมปฏิบัติมา การที่ผมจัดรายการธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์ก ผมก็มีความรู้สึกว่า เรามาถูกทางแล้วนะครับ เรามาถูกทางแล้ว เรารู้ว่าเรามั่นใจ เราศรัทธาในเส้นทางนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนลงมือปฏิบัติเนาะ ครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กประจำวันอังคารที่ 15 กันยายน ก็มาอัปเดตนะครับ ว่าอาจารย์วันทำอะไรถึงไหนอย่างไรแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ เป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรทุกท่าน ญาติธรรมทุกคนครับ รายการธรรมะธรรมชาติก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ